สวัสดีค่ะ พวกเรา LGBTQ อี พี นี้นะคะ ทุกคนเราก็จะมาแต่งสตูกันในธีม halloween ใช่
halloween ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันนะคะ ไปกับเอ่อพวกพี่ๆทีมงานเนาะ
ใช่แล้วก็เราก็ list ของไว้แล้วว่าเราจะซื้ออะไรนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สตูดีกว่า
ใช่เดี๋ยวไปเจอกันที่สตูทุกคน
เย้ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สตูแล้วนะคะ เราซื้อของจากสตูเรียบร้อยแล้วนะคะ
เยอะมาก
เยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็คือ before นะคะเรายังจัดไม่เสร็จนะคะ
before ของเรา
แต่เดี๋ยวเราจะไปรอดูกันนะคะว่า
ใช่
after หลังจากที่เราจัดสตูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ
จะน่ากลัวไหมเอ่ย
แล้ววันนี้
ยังไงจ๊ะ
เรามีเกมมาเล่นกัน
วายโดยเกมนี้มีชื่อเกมว่าใครคือผีตัวจริงโดยที่เราจะมีกันทั้งหมด
ผีตัวจริง
ห้า คนนะคะหนึ่งในห้าเนี่ยจะมีผีตัวจริงเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
อื
โดยที่
ม
เดี๋ยวเรานะคะจะจับฉลากคำใบ้กันว่าได้บทบาทอะไรบ้างทุกคนจะต้องใครที่เล่นอ่ะจะต้องสวมบทบาทเอ่อโลที่ได้รับนั้นๆนะคะ เดี๋ยว
อ่ะ
ก่อนอื่นใด เดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกันก่อนทุกคนนี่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 โอเคคำใบ้ทุกคำนะคะ
อ่าเริ่มเลย
เราก็จะอยู่ในกล่องนี้ทุกคนโอเคใครเริ่มก่อนดี
นุ่นก่อน
อ่ะโอเค เดี๋ยวนุ่นเริ่มจับก่อนนะคะ ทุกคน
ปะล่ะ
จับก่อนนะโอเคไม่เห็นนะทุกคนไม่เห็นไม่เห็นโอเคโอเค
เออ
นี่ทุกคนคำใบ้ของนุ่นค่ะ ต่อไปต้นหลิวอ่ะทุกคนต้องจับฉลากอ่ะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ยังไงจ๊ะ อุ๊ยได้แล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่อานนท์มาเลย นี่นี่นี่จ้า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 
สวัสดีค่ะ
ใครจะเป็นผีตัวจริงเอางี้
โอ้ย ตื่นเต้น
นี
ว้าวต่อไป่
เออ
สามคนแล้วค่ะต่อไปเหลืออีกสองใบเหลืออีกสองใบมามามา
ต่อไปเลยนะคะ มา พี่ป๊อปนะคะ
พี่ป๊อปแป๊บนึงนะคะ นี่เลยเอา ว้าว ตื่นเต้น
ลุ้นลุ้น อ่าได้ละ
อ่ามายายก้านยายก้าน
ต่อไปยายก้าน
คนสุดท้ายของเราใครจะเป็นผียายก้านไม่ผีหรือเปล่าเป็นผีหรือเปล่าเอาดีๆเอา
ไม่แน่
ต้องอุบต้องอุบก่อนต้องอุบก่อน
ดีๆ อุ้ย
อ๋ออุบอิบก่อน
โอเคโอเคทุกคนนี่นะคะเราก็จับกันเสร็จแล้วนี่ของนุ่นไหนทุกคนโชว์คือเราไม่รู้เลยนะทุกคนคือเราไม่รู้อะไรเลยที่ในนี้
ใช่ เรายังไม่ได้เปิดดูเลย
ตื่นเต้นเวอร์
โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าใครได้โลอะไรบ้างแล้วก็จะต้องทำอะไรยังไง หรือใครผีตัวจริงเอ๊ะเอ๊ะยังไง เดี๋ยวไปดูเลยค่ะว่าใครได้โลอะไรบ้างทุกคน
ไม่ที่ฉันจะถามนะว่าที่พวกหล่อนเจอผีอยู่สมัยอยู่เรียนนะสมัยเรียนอะ
ไม่จะเป็นหอเนาะ
เล่า
ใช่
เล่า
อยู่ด้วยกัน
เป็นหอเป็นหอ
ใช่
ใช่แล้วแล้วแบบว่าเหมือนเจ้าของหออะคือเขาก็เซ้งต่อมาอีกทีเขาก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรด้วย
เออ
เออ
ก็คือเอามา renovate
เพราะมันเป็นหอนาน
ใช่แล้วแล้วแล้วเออแล้วแล้วไอเนี่ยมันบอกว่าเหมือน
ใช่ใช่มันมันอยู่นานแล้ว
เหมือนอะไรนะห้องน้ำมันเปิดไฟเองเนาะทั้งที่ปิดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ไฟไฟมันเปิดเอง
ใช่แล้วเนี่ยแม่ป้านี่เป็นทรงใช่ปะเขาก็อยู่เขาก็ทักเลย อุ้ย ฮัลโหลค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับงานกะดึกคืนแรกที่บริษัท
ตอนนี้ก็กำลังช่วยกันแต่งอยู่ค่ะ
อ่าโอเคทีนี้พี่ดูในกล้องวงจรปิดเนี่ย พี่เห็นมีคนเล่าเรื่องผีด้วย เอ่อเจ้าที่ที่นั่นไม่ชอบนะครับรู้ไหม
เหรอคะ
เพราะงั้น เดี๋ยว เราอาจจะต้องแก้ไขเรื่องนี้กันนิดนึงเนาะเดี๋ยวนนท์นะครับหาคนไปกับนนท์คนหนึ่งไปชงกาแฟร้อนๆขึ้นมาแก้วหนึ่ง นะครับชงเสร็จแล้วเดี๋ยวบอกพี่อีกทีหนึ่งนะโทรหาพี่ด้วย
คือให้หนูเลือกใครก็ได้ไปชงกาแฟด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ลงไปชงกาแฟร้อนมาด่วนๆเลย
เอาเอาขึ้นมาข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอากาแฟร้อนขึ้นมาข้างบนครับ
โอเคค่ะ
โอเค
พี่นนท์ พี่นนท์
กูบอกแล้วอย่าพูดกูก็ไม่น่าถามเลย
เอาก็ไม่รู้ก็เล่าสู่กันฟัง
กูก็เสลยอีกแล้ว
เออเล่าสู่กันฟัง
เสลือม
กลับไปตัวเพื่อนว่าสั้นหรอ
ฝ่าวไป เดี๋ยวกระทรวงพักกิ้วอีก
อุ้ยทุกคนเอาดีคือเวลาเนี้ยไม่ไม่ใช่เวลากลางวันด้วยนะ
ใช่
ตอนนี้คือเรากำลังแต่งสตูกันซึ่งวันนี้เราไปซื้อของกันมาทั้งวันแล้วตอนเนี้ย ห้าทุ่มทุกคน อันนี้เรียวๆเลยนะ เอาเถอะไป
บอกแล้วก็บอกแล้ว
ทุกคนเราจะต้องชงกาแฟเฮ้ยเราจะไงต่ออ่ะชง
ก็ต้องเอาไปขึ้นข้างบน สตูอะตามที่บอสบอกอะ บอกแล้ว ที่นี่ไม่โอเคเลยซีดแล้วนะเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
ตอนนี้นุ่นชงกาแฟเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วทำไงต่อคะ
เอ่อตะกี้ใครเป็นคนเล่าเรื่องผีครับ
หนูกับต้นหลิว
อ่านุ่นชงกาแฟแล้วเอาต้นหลิวมาครับ
ต้นหลิว
ตัวเหลว ตัวเหลวบอสเรียกเร็ว
ว้าย อ่ะคุย
ค่ะบอส
นมนมนม
หลิวเอากาแฟไปไหว้ที่ศาลครับศาลตรงเนี้ยครับที่เราเพิ่งสร้างมาใหม่เนี่ย
มาที่ศาล
เดี๋ยวตรงเนี้ย
เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ไป
ไม่สาดอยู่
ไม่ให้ศาลศาลศาลกำลังรีโนเวทใหม่อยู่เมื่อกี้ เอาไปไหว้ก่อนเนี่ยไหว้เลย
สั่น
งั้นเอาไว้ตรงนี้เลย
เออไว้ตรงเนี้ย
ไหว้ไปค่ะ
ทำไมกูได้กลิ่นธูปอ่ะ
ใช่ปะเหมือนกันตั้งแต่ข้างล่างแล้ว
อืม
ต้นหลิวครับต้นหลิวยกมือถือแก้วครับแล้วก็พูดตามพี่นะ
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
ค่ะ
โอเคพูดตามพี่นะครับ
ค่ะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะมะอาอุ
นะมาตะอุ
คุรุคิริ
คุรุคิริ
ชิมิชิมะ
ชิมิชิมะ
โอเคครับวางแก้วลงครับ ตอนนี้ท่านน่าจะให้อภัยแล้วครับแต่ว่าเมื่อผู้ใหญ่ให้อภัยครับตัวหลิวตัวหลิวต้องขอบคุณท่านนะครับตัวหลิวฝากมาสามเก้าครับ
หนึ่ง สองสามค่ะ
เหมือนพี่ใหม่พัชรีครับ
ขอบคุณเหมือนพี่ใหม่พัชรี หนึ่งสองสามไปขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำงานต่อได้ครับ
ขอบคุณค่ะบอสสวัสดีค่ะ
อีว่า ขอบคุณพี่พัชรียังมัน
มันยังไม่ได้ใช่ปะ
พอครับแต่ว่าใช่มันมันจะไม่ได้ ให้คนอื่นกินกาแฟไปครับ
แซบมึงแซบกู
หนู หนูไม่ชอบกินกาแฟอะบอส
เอ่อต้นหลิวไม่ต้องกินกาแฟไม่เป็นไรครับเอาให้อานนท์กินก็ได้ครับ
พี่อานนท์กิน
ได้ครับบอสยืนดูกินกาแฟให้ครับ
พี่อานนท์ครับถือแก้วกาแฟแล้วถอยออกมาจากเอ่อโต๊ะนะครับสามสามเก้านะครับแล้วพูดว่าขอโทษค่ะแบบพี่ใหม่พัชรีครับผม
ได้ค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ อย่าหาเล่าอีกเรื่องเรื่องผีนะ
กินค่ะ
นอนตอนไหนคะ
คนนั่งเหตุไม่คุ้ม
เฮ้ย ของงั้นเลย
ถูก
สมจริงไหมเออ
แล้วมึงทำไมไม่ทำข้างนอกล่ะ กูก็ไม่เข้าใจ
หมูเด้งหมูเด้งหมูโอ้ยเดี๋ยวกูดีใจขอบคุณค่ะ
ไปหัวห้องก็ไปกินไอ้นี่กันโตเกียวกันมาเนี่ย
ไม่เกินตีสอง
ไม่น่ารอด
น่าจะเกิน
มันเกินหรอ ไม่ได้หรอก
ตอนนี้เป็นเวลานี่ค่ะทุกคน เที่ยงคืนเจ็ดนาที
อ่าแล้วเราถึงไหนกันแล้ว
ก็ น่าจะถึง
ก็ถือว่าหกสิบแล้วนะหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เหลือแค่ก็เอาเก้าอี้ขึ้นมา
แล้วก็เดี๋ยวจัดพงจัดพ็อป นิดหน่อย
โอ้
ดูเล็บดูเล็บ
ฮะ
ฮะ
อันนี้มืออันนี้มือคนทำงาน
สีอะไร
สีด
กูเพิ่งไปล้างมาค่ะ อะไรคะคุณนา
ไปค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปพักเหรอ
แมน
พอแล้ว พักสักที
ไปค่ะ let's go let's go
ไปพักกันไปไปพักกันไปพักเบรกกันครับ
ทุกคนเดี๋ยวเราขอพักเบรกกันหน่อยเพราะว่า เที่ยงคืนแล้ว
ำอะไรกันเลยกูขอกินน้ำแดงก่อน
อันไหนก็แล้วแต่
ไม่ยังก็แล้วแต่
ไม่อยากกินเลยเดี๋ยวอ้วน แต่ว่ามีของตัวเอง
แต่นี่ชอบ
แรงมากนะ
ชอบอะไรเปรี้ยวๆแล้วก็จะได้ไปทำงานต่อ
ปกติผมชอบเนื้อปลาของเปรี้ยวอ่ะ มันไม่ได้ พยายามว่าขยะแรงอ่ะ
คือแบบคือแบบกินแล้วแบบอ้วกเลยอย่างเงี้ยหรอ
ไม่รู้ทำไมวันนี้แบบไม่อยากกินไม่อยากกินผลไม้เลยเพราะว่า กินแล้วแบบอี
คือแบบ
เงี้ย
นิดอย่างงี้ก็ไม่ได้หรอ
ไม่ได้จะอาเจียนตายเนี่ย
แบบว่ากัดแบบปลายลิ้นอย่างเงี้ย
อย่าเรียกกินเถอะ เรียกชิม
ชิมชิม กินแต่แตงโมเนาะพี่ป๊อปเนาะ
มันอร่อยนะตอนหนูกินรู้
กินยัง
หนูอิ่มแล้วพี่
เอ้ยอิ่มมากทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลา นี่ เห็นปะ <laughs> จะตีหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยว รีบไป ข้างบนนะคะถ่ายให้เสร็จทุกคนเราจะได้รีบนอนนะคะเดี๋ยวไปจัดเอ่อสตูกันต่อดีกว่าทุกคนไปอิ่มกันแล้วใช่ไหมทุกคน
อิ่มมาก
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปเอ่อถ่ายเอ้ยไปถ่ายข้างบนต่อแล้วก็ทำกิจกรรมกันเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคนไป
ไปค่ะ
บอสบอกว่าในซีนนี้ให้ทุกคนช่วยกันทำนะทำให้มันวุ่นๆกันไปเลย
นุ่นขอร้อง
แหม
ไม่ทำให้มันยุ่งเลย นุ่นทำงานให้มันยุ่งไม่ใช่ทำตัวให้ยุ่ง
เอ่อหากรรไกรให้หน่อยครับ
กันไกรอยู่นี่ค่ะกันไกรอยู่นี่ค่ะ นุ่นนุ่นนุ่นกันไกรอยู่นี่ค่ะ
กันไกรอยู่ไหน
อยู่นี่
เออนี่
กูก็ดึงตึงแล้วเนี่ย
ตอนนี้เรากินดีท็อกกันนะคะเพราะว่าเรากินมาเยอะมาก ไม่มีสปอนค่ะแต่ถ้าสปอนมีจะบอกว่ากินเพราะอะไร <laughs> นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็แต่งสตูของเราได้แบบประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะจะบอกว่าวันนี้เราเหนื่อยกันมากเพราะว่าเราไปซื้อของกันตั้งแต่เช้าทุกคนแต่ว่าอย่าลืมนะคะถ่ายคลิปเรายังมีเฉลยนะคะว่าใครคือผีตัวจริงเดี๋ยวไงพรุ่งนี้มาดูกันค่ะทุกคน
ไม่รู้เป็นผีแม่นาคค่ะ
ไม่น่า
นี่เหรอมันจะมันจะ
โดนจนตาย ไม่ได้รอผัวนะคะ น้องนุ่นล่ะครับวันนี้เป็นผีอะไร
เป็นคนสวยค่ะ
นุ่นเป็นคนสวย ตื่นหรือยังเนี่ย ไม่มอง
ตื่นแล้วค่ะวันนี้ วันนี้นุ่นเป็นนางรำค่ะมาดูกันว่านางรำจะเป็นอะไรนะคะ
ฮะ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้แต่งสตูเราเสร็จแล้วแล้วจะบอกว่าวันนี้นะคะเรามาในธีมผีไทยค่ะทุกคนแล้วก็ มีอีกหนึ่งสิ่งนะคะทุกคนคือเราจะมาเฉลยกันค่ะว่าใครคือผีตัวจริงเดี๋ยวยังไงนะคะขอคำใบ้หน่อยค่ะ
อย่างแรกเลยชอบของขลัง
โอ้ย
ชอบสีดำเป็นพิเศษ
วาย
มึง
วายใคร
ชอบกินน้ำแดง
วายโอ้โหนี่แหละนี่แหละ ทุกคนว่าใคร
กูพี่ป๊อป
กว่ามึงค่ะ
ใช่ใช่ไหม
หลอดค่ะ
มีพิรุธไม่เล่นโลเลยงง
ไม่มีใครรู้เลยแต่ว่านี่ก็ชอบของขลังนะ
บ้า
จริงก็ชอบชอบ
ไม่ตอนตอนแรกอ่ะนี่คิดว่าเป็นป๊อป แต่ต้นหลิวก็น่าสงสัยอ่ะ
เขาไม่เล่นโลเลยค่ะไม่เห็นเลย
ใช่เดาไม่เดาไม่ออกเลย
คือแล้วแบบโล
กินได้ทุกอย่างอะค่ะ
แต่แม่ก็น่าสงสัย
งงอ่ะเอา
แต่เธอเธอแต่งหน้าให้คนอื่นเป็นสีดำหมด
อุ้ย
หมด
ชุดก็แดง
เออว่ะเขาแต่งหน้าให้ทุกคนเป็นสีดำ
เนี่ย
ใช่
ชุดเธอก็แดง
แต่พี่ป๊อปก็ชัดไม่อะ ไม่อันนี้ก็ดำแต่ อ้าวเนี่ยมุกเนี่ยสองสองตัวนี่แหละไม่ค่ะ
แหมพี่นั่นแหละ หนูว่าพี่นั่นแหละช้าสุดละ
หรือว่าเธอ
ไม่
พี่นนท์ก็น่าสนที่พี่บอกว่าแต่งหน้าสีดำเขาแต่งหน้าให้สีดำทุกคน
งั้นก็โหวตค่ะ
มา
อืม
เลยเหรอ
ก็โหวตเลยค่ะ
ใครวะ
เอาไหม
มา
เอาเลยไหมล่ะ
เอาไหมโหวตไหมโหวตไหม
โหวตเลยไหมจะได้รู้กันไปเลย
ยกมือขึ้น ชี้นิ้วขึ้นไปอ่าสำหรับเกมนี้นะ คนที่ทายผิดมีบทลงโทษนะครับ
วะ ยังไงคะเนี่ย
อันนี้ก็ชอบสีแดง
ตายละ
สับสนอ่ะ
ลังลังเลพี่ป๊อปกับพี่อานนท์ตอนเนี้ย
ว้า
ต้นหลิวกับพี่ป๊อปค่ะ
เนาะหล่อนเนาะ
เราต้องลอง
แต่เธอชอบสีดำที่สุดชอบของขลังด้วย
เอาอุ้ยอันนี้เล่นเล่นไม่ได้
อ่าโอเคโอเคโอเคมาเริ่มโหวตดีกว่าสามสองหนึ่ง
มึงอ่ะอ้วน
ฉัน แสดงว่าต้นหลิวศูนย์การศูนย์พี่ป๊อปหนึ่งพี่นนท์สามนนท์ศูนย์ค่ะ
นนท์โดนโหวตค่ะ
พี่นนท์พี่นนท์โดนโหวตค่ะ
อ่าทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะ
โอเคค่ะ
ผีตัวจริงก็คือ ป๊อปครับ
ไม่ตอนแรกคือแบบถ่ายตอนแรกนี่บอกว่าเป็นป๊อป
เห็นไหมบอกแล้วเนี่ยชุดดำขนาดนี้เอาเลย
ชอบทำให้บิดเบือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาที่ประเด็นก่อนใครชี้ผิดบ้างเลยกี้นะ
นี่ค่ะ
ยกมือด้วยครับ ไอ้ผีผีไม่ต้องชี้ด้วยแอร์ไม่ต้องยกตัวเองป่ะเออ งั้น คนที่ผิดก็มีบทลงโทษนะ
ว้ายตายแล้ว
บทลงโทษอะไรคะ
ก็สำหรับบทลงโทษนะครับ คนที่ทายผิดจะต้องลงไป นั่งสมาธิในห้องมืดหนึ่งนาทีครับ
ชอบมาก
บรรยากาศชอบมาก
นี่นะคะทุกคนนุ่นรอดนะคะ อี พี นี้แต่ว่าก่อนที่จะไปดูบทลงโทษของทุกคนนะคะ ทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาจนจบคลิปเราใน อี พี นี้นะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องของพวกเราด้วยนะคะ ช่อง LGBTQ สำหรับวันนี้นะคะ ไปเร็วนะคะ ทุกคนเจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
ไอ้เหี้ยแล้วนานนะสู่